ดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็สิมาแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่ง กุมภาสองห้า หกเจ็ด งวดที่แล้วค่ะบ่เข้าหรอกพี่น้องมันอยู่คนละมุม แต่ก็แอดก็บอกทุกงวดอยู่ว่าให้จับให้วิ่นเอา งวดมื้อหนึ่งหก มันเด่นหก มันเด่นหกกะหนึ่งก็อยู่นี่จับคู่ก็จับไล่เนียนกับบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ จับมันจับคู่ก็จับบ่เข้าแอดก็บอกให้จับให้วิ่นเอา ส่วนมากมันจากมาบนงวดมื้อหนึงบัดมาลาง ส่วนมากมันขี่มาบน หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ถ้าพี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทางค่ะ โทรมาติดต่อมาเบอร์นี้ได้พี่น้องเลย ศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่งเอ้ย ศูนย์ เก้า สองเก้า หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ดเจ็ด เอามาเบิ่งเลขในตารางนะพี่น้อง ให้จับเอาให้วิ่นเอา จับเอาวิ่นเอาอยู่ในตารางนี่ สี่ ห้า เจ็ด สาม พี่น้องมาเบิ่งตัวเด่นวะนี่ ตัวเด่น ตัวเด่นนี่คือสอง ตัวเด่น ตัวเด่นคือสอง บนล่างได้พี่น้องบนล่าง เน้นบนกันล่างเพราะว่าส่วนมากที่มาบนมีงวดบนหนึ่งแล้วมาล่าง หกหนึ่ง ตัวเด่น เด่น สอง บนล่าง ขั้นจับคู่ สาม สอง ห้า เจ็ด เจ็ดสองสี่ นี่พี่น้องจับวินเอาอยู่นี่ มามักแอดจับก็จับเอาเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด อืม เป็นอย่างเนาะ สองห้าสามห้าก็ตัดเอาได้พี่น้องเอ้ยสามห้า สามห้าห้าสาม ตัดเอาซ้อยเอา มักตัวใดวิ่นเอาอยู่ในหาตัวนี่ กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวน้ำ สามสองห้าเจ็ดสองสี่ สองห้าสองสี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์โอ้ยบทสูตรพี่น้องเจ็ด เจ็ด เจ็ดสามตัว อันนี้คือเบอร์โทรติดต่อ ถ้าพี่น้องท่านใด อยากแบ่งปันแนวทาง ก็ให้โทรติดต่อมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อของเพชรพารวย อันนี้ เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขที่เลขวิ่นก็มีหาตัวอยู่ในตารางนี่ล่ะ มีสาม มีสี่มีห้ามีเจ็ดมีสองเด่นที่สอง ตัวเด่นคือสองสายวิ่งสายแลน บนล่างนะพี่น้อง บนล่างวิ่งสองตัวเดียว ส่วนจับคู่ก็มี สาม สอง ห้า เจ็ด สอง สี่ ส่วนตัดออกมาสองตัวก็คือ สอง ห้า สอง สี่ พี่น้องท่านใดถ้ามักหาสามสามห้าก็ ตัดเอาซ้อยเอาหรือว่าเจ็ดสองสองเจ็ดก็ตัดเอาซ้อยเอาได้อพี่น้องเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่ง คันบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามาเบิ่ง ที่เขามารับมาส้ม ก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม